เอาละครับวันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับใน Ranch Simulator วันนี้มาครบเหมือนเดิมนอกจากพี่ย่านะครับเป็นพี่ตังมาแทนนะซึ่งเขาจะมาเป็นกรรมกรแรงงานนรกของเรา
เฮ้ย
<laughs>
เออเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มีคนบุกฟาร์มแบ็ค
มีคนบุกฟาร์มลูก
เฮ้ยเป็นคนมาพี่คนใหม่
เอ้ ยมีคนบุกฟาร์ม
โดนอ่ะพี่
เริ่มการ battle royale ได้แบ็คเริ่มการ battle royale
เอ้ย
นักล่านักล่าได้แต่ยา
ดึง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 
มาเถอะมาเถอะพี่ชายมาเถอะโอ้โห
มามาไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วมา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 พี่มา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 
ใครจะไปรังแกพี่วะ
เออ อย่าให้กูมีปืนพูดแค่นี้แหละอย่าให้กูมีปืน
เฮ้ยพี่ห้ามฆ่าผมนะเกมไม่ safe นะพี่ฟาร์มไปเยอะเนี่ยถ้าฆ่าผมมันเรียบร้อยนะบอกก่อนนะห้ามเด็ดขาดเลยนะ
แต่มันชุบได้ไม่ใช่เหรอตอนตอนนั้นแบ็คแบ็คก็ชุบพี่นี่ตอนนั้นน่ะ
มึงชุบไงก่อนเดินเข้าไปใกล้เหรอ
อ่ามันมันจะให้มันมันจะให้แบบว่ากดกดเลยพี่พี่ลองจะได้
อ่ะลองดูปะ ลองดูอ่ะลองดูชุบไงอ่ะ
มือเปล่าพี่เอามือเปล่าเอา
เอา
อ๋อ
มือเปล่าเลย
มือเปล่าเอามือเปล่ามาแล้วเอานี่ไงนี่ชุบนี่ไง
ไม่เปล่าเหรอ อ๋อนี่ไงมีชุบมีชุบโอ้โหฆ่ากันมาแล้วทีเนี้ยสัตว์
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นเจ้าของเซิร์ฟ
เออพี่ เอ
<laughs>
้
ถ้าอย่างนั้น
ยใจเย็นใจเย็นก่อนมันอาจจะไม่ใช่ที่มึงคิดก็ได้น้องมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่ที่มึงคิดก็ได้นะเว้ย
โอเค เอ้ยแต่ลุงนี่คือใครเนี่ย
เอาเลยน้องเอาเลยเอาเลย
มึงยิงเลยมึงยิงเลยมึงยิงเลย
พี่เองพี่เอง
มึงยิงเลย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 
พี่เอง
<laughs> บกก่อนบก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 บ
นี่ไงเออนี่ไงมันช่วยกันได้พี่ตังแถบขึ้นมาแล้วก็เลือกไปที่อาวุธของคุณ
อ่า
<laughs> ชักปืนก่อนพี่ชักปืนก่อนชักปืนอ่าอ่าโอเคเชิญลุยเลยพี่ลุยเลยทีเนี้ยลุยเลย
เออ
เอาล่ะครับตอนนี้ก็มีพี่ตังนะครับ
พ่อพญาเหรอ
ฮะอะไรนะ
พ่อพี่ย่าเหรอ
<chuckles> พอญาติเนี่ย
อันนี้ก็คือพ่อพี่ย่านะครับพี่ย่าไม่ได้มาวันนี้นะครับให้พ่อมา cast เกมแทนนะครับ
<laughs>
สวัสดีครับพ่อเออยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะทำหน้าที่แทนหน่อยโอเค
พวกเด็กไปทำงานเลย
โอ้โห
เอาล่ะรอบก่อนดูเหมือนว่าเราจะฟักไข่ไว้นะครับมาดูว่าไก่นั้นเกิดหรือยังนะอุ้ยแต่ไข่เยอะแล้วนะแต่ไก่เหมือนจะยังไม่ฟักนะโอเคโอเคโอเคผมขอเก็บไข่ก่อนแล้วกันนะตะกร้าของเราตอนนี้มีไข่อยู่สองฟองนะครับเอาล่ะเรียกได้ว่าไข่เยอะมากๆนะครับ เก็บไข่เข้าไปในตะกร้าแบบนี้นะครับเอาละครับได้ไข่มาแล้วนะครับเราได้ไข่มาทั้งหมดสิบสองฟองเลยนะฟองละหกเหรียญนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเอาไข่นี้มาตรวจกันก่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่าไข่ไหนมีเชื้อนั่นเองนะเหมือนรอบก่อนเลยโอเคเอาวางใส่เข้าไปตรงนี้ ปึ๊บโอเค อ่าจากนั้นก็หยิบไข่ออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปในตะกร้าเหมือนเดิมดูเหมือนว่าไข่พวกนี้จะยังไม่มีเชื้อนะครับเราอาจจะต้องหาตะกร้ามาเพิ่มนะเพื่อคัดแยกให้ละเอียดกว่านี้นะโอเคเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาล่ะทีนี้นะครับสับปะรดของเราก็โตเรียบร้อยนะมีทั้งแตงโมมีทั้งสับปะรดนะครับที่โตแล้วนะก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้โตเดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวนะครับใส่รถไปรถมาเลยน้องเอาครับเดี๋ยวเราจะพาพ่อพี่ย่า
โตแล้ว
ไปขายเนื้อกันนะครับซึ่งเราจะเอาไปส่งให้กับนายพรานนั่นเองนะนายพรานจะให้เราสองร้อยห้าสิบเหรียญนะมาดูว่าจะได้สองร้อยห้าสิบเหรียญอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ
แวว
เรียบร้อยนะครับพ่อพี่ญาติได้เรียกหม่องเท่งเรียบร้อยนะครับ
ยังอยู่หลังเอ้ย
วิ่งวิ่งมาพี่วิ่งมา
เราต้องขึ้นทางไหนอะ
มึงดูดิพ่อพี่ตังกูเอาใจพ่อพี่ตังไอ้เหี้ย
โอ้ไม่
พ่อพี่ยาโคตรแข็งแรงเลยตอนนี้โอเคเรามาถึงกระท่อมของคุณลุงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อมาให้นั่นเองนะ
แล้ ว
เจ็ดชิ้นละอีกชิ้นเดียว
อืม จบ
มึงขวางอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณลุงนะมาดูว่าคุณลุงจะให้เราเท่าไหร่นะครับ สองร้อยเหมือนเดิมนะโอเค
สองร้อยอุ้ยเอาว่ะ
ก็ถือว่าคุ้มกว่านะเพราะว่ามันชิ้นละสิบห้านะแปดชิ้นก็อ่าสองร้อยแปดสิบนะครับพอให้คุณลุงสองร้อย
อืมใช่โกง
เอาล่ะต่อไปเราจะเอาเนื้อที่เหลือนะครับไปขายจากนั้นก็ส่งพ่อพี่ยานะครับไปอันนี้เหมือนเดิมอะไรอ่ะ <laughs> พี่ตกบ่อยปะไปไปไปเถอะเขาเดินเอาแบ็ครับน้องรับน้องไปรับน้องรับน้องไปไปแบ็ครับน้อง
เออไปเถอะ เออรับน้อง
รับน้องไปไป
ก็รับน้องไงพี่ผมผมแบบนี้อยู่
ไม่ละบ้านอยู่ทางไหนเฮ้ยหลง
ไม่รู้หาเอาเองพี่พี่ต้องเอาตัวรอดตัวเองพี่เวลาพี่ไปติดอ่ะพี่ก็แบบว่าเนี่ยติดป่าเออใช่
เออ ก็พี่หลงป่าหลงทางอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ไปขายเนื้อขายแล้วเดี๋ยวก็ไปตามมาอีกทีหนึ่ง
พี่เลิกกู ไปพี่ไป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 ขายพี่
โอเคเดี๋ยวเราจะมาขายเนื้อที่เหลือจากนั้นก็ไปเติมน้ำมันนะครับโอเค
ฝากซื้ออาหารสัตว์ด้วยนะอาหารสัตว์จะหมดแล้ว
อาหารไก่เหรออาหารไก่โอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราจะซื้ออาหารไก่เพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าอาหารไก่นั้นหมดแล้วก็ซื้อเพิ่มไปสักห้าถุงแล้วกันหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ
อุ้ย
พร้อมกับสิ่งที่ผมจะซื้อเพิ่มนะ
เฮ้ยพี่ตังพี่ตังขี่ไปไหนพี่ พี่
พร้อมกับ
พี่ตังพี
เล่นเล่นกูละเยี่ยเล่นกูละอ่าพร้อมกับสิ่งที่เราจะซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือตะกร้าใส่ไข่นะเพราะเดี๋ยวเราต้องเช็คไข่ว่าไข่ไหนมีเชื้อแล้วมันจะยุ่งยากมันจะไม่ละเอียดอย่างที่บอกครับซื้อมาสักสองอันละกันนะครับเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะเนื่องจากที่
่
watermelon มันปลูกง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อไปประมาณหนึ่งเลยเอาไปปลูกหลักๆตอนนี้เลยดีกว่าเอาล่ะสรุปรายการครับที่เราจะซื้อก็คือมีอาหารของไก่ห้าถุงตะกร้าใส่ไข่อีกสองเมล็ดแตงโมสี่ซองนะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับสองร้อยสิบเหรียญซึ่งเรามีอยู่ตอนนี้หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญเช็คเอาท์เรียบร้อย รุดไปไหน
เราเจอกับพี่ตังผมกำลังไปรับ
พี่มันมีน้ำมันนะพี่มันต้องเติมนะพี่พี่จะไปขับเล่นดิ
กูไม่ได้ขี่กูอยู่บ้าน
เออ
เอาล่ะนี่คือของทั้งหมดที่เราจะขนกลับบ้านครับไปกันเลยน้องชายผมต้องอยู่หลังรถนะเพราะว่าตอนนี้ของเต็มนะต้องถือไปครับไป
ตอนนี้ไปเก็บแล้วเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันเอง
ไปเลยน้อง
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย พวกพี่พี่ครับไฟแดงก็บ่มีนะโอ้ย
เออแบ็คไปเติมน้ำมันรถกับไปเติมน้ำมันใส่ถังมาน้องเอาล่ะเดี๋ยวให้สองคนนี้ไปเติมน้ำมันรถนะครับแล้วก็ไปเติมน้ำมันใส่ถังมา <laughs> รอดูวิธีการขับรถของมันแล้วกันมันลอกผมมาเป๊ะๆเลยเว้ย
ปกติใช่ไหมพี่ตัง
เออปกติ
<laughs> เสียงอะไรวะพี่เสียงอะไรผมได้ยินมาถึงนี่เลยวะ
ปกติ
เฮ้ยเตะพี่
เอาล่ะต่อไปเราทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตของพืช Apple Melon Water อ่า Smoke
โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะพี่นะ
Pineapple Watermelon อ่านอะไรยังไงเนี่ยฮะ
เฟี้ยวจัด
เอาล่ะเราก็จะเก็บ pineapple นะครับนี่เลยพี่ชายเอามากองไว้รอแบ็กกลับมานะครับเก็บมาวางกองกันเลยไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับน่าจะแพงอยู่นะเพราะว่าเมล็ดของสับปะรดเนี่ยแพงนะครับแพงกว่าทุกอันในร้านค้านะแล้วก็โตช้าด้วยนะครับ
ใส่เลยพี่ใส่รถเลย เอ๊ะ พี่มันเติมมันเติมมันเติมตรงได้พี่มันเติมตรงได้แม่งเอ้ยพี่ตังแม่งเติมน้ำมาใส่ถังแล้วเอาถังใส่ใส่ในรถ
โอ้โหขยันเนาะ
สุดยอดจริง
เอาน้ำมันใส่ถังเอาถังมาเติมในรถต่อ
ๆเออ
โคตรเหี้ยเลย
แล้วก็ต้องมาเติมใส่ถังอีก
หูแตงโมลูกลูกใหญ่มากพี่ตรงปกสุดๆพี่ตรงปกสุดๆเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหขายเท่าไหร่วันนี้แตงโมใหญ่มากเอาล่ะนี่คือผลผลิตที่เราเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดนะครับและแถมเราจะเก็บเกี่ยวต่อได้อีกนะเพราะว่าพืชนั้นสามารถเก็บเกี่ยวได้หลายรอบนะครับซึ่งไม่รู้ว่าอีกกี่รอบนะเอาล่ะขนสับปะรดขนแตงโมขึ้นรถเลยคือมันวางมันวางเทิร์นกันได้แบบนี้นี่นี่นี่เอาแตงโมวางก่อนเออเออแตงโมวางก่อน
อะไรมันเนี่ยมันมันติดกันได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้พี่มันเป็นฟิสิกส์พี่
อ๋อมันมันแทงวะ
เออมันแทงเข้าไป
อันนี้เขาเรียกบั๊กได้ปะ
โอ้ ไม่หรอกมันเป็นพันธุ์ของมันแหละพี่ว่าน่าจะเป็นพันธุ์ของมันแหละ
<laughs> สับปะโม
โอ้โหพัน
อืมสับปะโมอ่ะ
เออ พันแม่เหล็ก
เอาละครับเราก็จะเอาสับปะโมพวกนี้นะครับไปขายนะแล้วก็เอาไปซื้อพ่วงข้างรถอีกทีนะเพราะดูเหมือนว่าถ้าเราขยายแปลงเพิ่มเนี่ยหรือว่าเอาไข่ไปขายอีกสามตะกร้าน่าจะใส่ไม่พอนะครับประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวเราจะไปขายแล้วก็ซื้อพ่วงข้างเพิ่มนั่นเองเอาละเดี๋ยวผมจะไปขายแตงโมกับสับปะรดกับพี่ตังนะครับเดี๋ยวกูจะลองแบบกูจะลองแบบไม่บอกเขาอะเขาจะไปถูกไหมกูดูตอนนี้กูกูก็ดูแววน่าจะเป็นดู
นะ
กูว่า
กูว่าไม่ถึงอ่ะ
ดู map อยู่ก่อนดู map นี่ไง
อ่ะพี่พี่ต้องไปไหนก่อนอ่ะพี่ติ๊กอะไร
เด็กที่จะไปไง
ก็ร้านอะไรล่ะร้านตรงไหนใกล้ไกล
ไม่รู้มันเขียน shop shop เนี่ยแหละอ่า ใช่ต้องขายขายของ
shop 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 โอเคโอเคพี่โอเคนะครับคุณไปซื้อรถซะแล้ว
มันต้องขายที่ General Shop
รัดขั้น ตอนซะแล้ว
General Store ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวก่อนเพื่อนผิดทางผิดทาง
พี่ ไม่ใช่ข้างหลังข้างหลังเราข้างหลังเราใกล้ฟาร์มสุดอะเออเออกลับไปเส้นนี้แหละกลับไปเส้นนี้แหละ
ไหนไหน
ไม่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 กลับไปทางอะไปเป็นทางถนนนะ โอ้ย
โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ข้างหลังเรานู่นไปตามทางเนี่ยเอาไปตามทางพี่เอาละตอนนี้เราจะเดินทางมาถึงร้านค้าเนี่ยนะครับถ้าพี่ตังไม่เล่นลิ้นนะ
อันไหนอ่ะ
เลี้ยวพี่ เลี้ยวร้านนี้พี่พี่มันเข้าทางนี้ไม่ได้มันมีรั้วกั้นโอ้ย <laughs> เดี๋ยวกูซื้อรถไปอีกคันเลยดีกว่าวะจริงนะ <laughs> เอาเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปขายนะมาดูว่าเราจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับแตงโมมีสองลูกเหรออุ้ย pineapple ลูกละสามสิบ สิบสามลูกโอ้โห
อุ้ยรวยตายห่าเลย
รวมเงินทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับที่เราจะได้ก็คือสี่ร้อยสี่เหรียญโอ้โห sell all เรียบร้อยนะครับขายไปแล้วนะครับตอนนี้เรามีเงินแปดร้อยเหรียญ กูขับดีกว่าวะ <laughs> ผมขออนุญาตนะพี่ชายนะขออนุญาตเป็นโซเฟอร์นะจริงๆจากใจเลย
ขับเลยน้องพี่ชอบนั่ง
อืมนะพี่ไม่พูดตั้งแต่มาล่ะ
เอาก็นึกว่าให้ขับไป
เอาล่ะเช้าวันใหม่ครั้บวันที่เจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เงินที่มีนะครับไปลงทุนซื้อพ่วงข้างของรถนี้ต่อนะเรียกว่าพ่วงข้างไหมไม่ใช่พ่วงหลังดีกว่านะ
เย
พี่จะลงเลยผมยิง เอาล่ะเช้าวันนี้ครับเราจะไปซื้อพ่วงหลังนะครับเพื่อที่จะขนของที่จะขึ้นนั่นเองร้านงานก็ฮาร์ดแวร์ ไปพี่ชนน้องพี่ชน
โอ้โหไปนู่นแล้วพี่ไปตามไปนู่นอ่ะ สวัสดีพี่
เอ้
อันนี้คนป่า
ย
คนคนป่าเนี่ยว่ะ
ร้อยเมตรเองพี่นี่ตรงนี้เองตรงโค้งนี่เองวิ่งนิดเดียวแต่เดินโคตรเยอะ <laughs> เอาล่ะตอนนี้เรามาที่ hardware store นะครับดูเหมือนจะซื้อพ่วงข้างที่นี่นะโอเคจอดเลยจากนั้นก็ไปดูว่าพ่วงข้างเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับดีไงพ่วงหลังอะมันคือพ่วงหลังราคาหกร้อยนะครับ small trailer นะเป็นพ่วงเล็กนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะซื้อเป็น jerry can นะครับก็คือถังน้ำมันเพิ่มหนึ่งถังจากนั้นก็ซื้อพ่วงหลังนะครับเพิ่มอีกหนึ่งรวมเงินทั้งสิ้นหกร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะครับ เอาล่ะซื้อมาเรียบร้อยนะครับมาดูว่าจะใช้งานยังไงนะเอาตรงๆตรงๆมา
ว้า
<laughs> พี่ไม่ต้องกดพี่ไม่ต้องกดตัวนั้นมันฟิปมันฟิป
เฮ้ย
ได้ปะ
ตรงเป๊ะ
นี่ไงตรงเป๊ะเลยเนี่ย
อืมทำไงดีนะ <laughs> ทำไงนะ <laughs> งานงอกแล้วนะคิดว่านะงานน่าจะงอกจัดเลยตอนเนี้ยขายคืนได้ปะ
<laughs>
<laughs> เอาล่ะวิธีใส่พ่วงนะครับก็เราให้ขึ้นรถแล้วก็กด C นะครับเพื่อที่จะดึงพ่วงขึ้นมาติดนั่นเองนะเป็นการล็อกพ่วงนะครับเข้ากับรถเราได้พ่วงมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะได้ขนของได้เยอะขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวเอาถังน้ำมันที่ซื้อมาใหม่ไปเติมนะครับเราต้องเติมน้ำมันให้พ่วงหลังแล้วด้วยนะเดี๋ยวน้ำมันพ่วงหลังหมด
เติมทำไมพ่วงหลัง
ใช่เหรอพวกหลังต้องเติมด้วยเหรอ
ไม่เติมทำไม
เอาละครับเรากลับมาที่ General Store นะครับเรามาซื้อถังตักน้ำเพิ่มนะแล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับที่เอาไปใส่พวกพืชพันธุ์ของเราให้โตไวขึ้นนะครับเอาล่ะรวมเงินทั้งหมดสองร้อยสิบหกเหรียญเช็คเอาเอาละครับกลับมาที่ฟาร์มแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งเราจะเอาปุ๋ยมาใส่เออเดี๋ยวลองใส่ดูแบบเป็นขวดนะครับใส่เข้าไป เฮ้ยใส่ได้เลยใส่ได้เลยไม่รู้ว่าใช้ได้เยอะแค่ไหนนะตอนนี้ใส่ไปแล้วน่าจะโตไวเลยนะ โอเคหมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าหนึ่งขวดเมื่อกี้นะครับผมใส่ได้สิบสามต้นนะซึ่งก็เยอะอยู่นะเยอะพอสมควรเลยเร่งการเจริญเติบโตได้นะครับต่อไปเราจะขยายแปลงผักนะให้เยอะขึ้นครับ
เดี๋ยวผมขอเอารถไปลองขนไม้นะ
เออไปลองขนดูดิขนได้ปะ
ขนได้พี่
เอาล่ะดูเหมือนว่าพ่วงเราจะใช้งานได้ดีเลยนะครับกับการขนไม้นะเพราะถ้าเป็นรถปกติขนไม่ได้นะครับซื้อพ่วงเพิ่มมาเราก็ขนไม้ได้นะครับทำให้การขนย้ายไม้นั้นเร็วขึ้นนะเพราะว่าเราจะขยายแปลงด้วยนะตอนนี้เอาล่ะเราจะขยายแปลงเพิ่มกันเลย เฮ้ยพี่ทังโคตรขยัน
ธรรมดา
รดน้ำตอนฝนตกเป็นไง
<laughs>
เอาเราดูเหมือนว่าเศษซากพวกนี้นะผมอยากทำลายมันออกมากๆนะมันใช้อะไรไม่ได้นะเพื่อเป็นการขยายพื้นที่ของเรานะทำลายออกได้เลยนะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยขน
หมดแล้วเออไปตามไป
หมดแล้ว
ขนนะ
ขี่เราไปหาพี่วินเลยพี่
โอ้วินดูดิโคตรเยอะอะดู
มันมันหนักเกินไปปะพี่ตังพี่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 
พี่พี่ตาไม่มีพ่วงพี่ขับมาก่อน
พี่พ่วงพี่พ่วงพ่วง
อ๋อ
ขับเป็นอย่างเดียวไม่ดู
มาแล้ว
<laughs> โอเคไปกันเลยพี่ชาย
ไปไปไปไหนอ่ะพี่
ไปไหนเนี่ยมันไปไว้ไหนนะกลับ
พี่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไป
ไปไหน
นี่นี่นี่กลับ
ตรงแปลงก่อน
ยึดยึดกุญแจเลยพี่
เออยึดยึดเลยดีกว่าวะ <laughs> เอาละเราขนลงนะครับมาใส่ได้เลยนะเพิ่มแปลงเข้าไปโหรอบนึงคือได้สามสี่แปลงอ่ะเฮ้ยเราทำเพิ่มอีกได้ปะอีกสักสิบแถว
ไปเพื่อนตัดต่อ
โอ้โห
ไปเราไปช่วยกันมาช่วยตัดไงไปช่วยกันตัดไงเอาล่ะเราจะช่วยกันตัดไม้นะครับเพื่อเพิ่มแปลงนะครับตอนนี้คือต้องใช้ไม้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังดีนะครับที่เรามีพ่วงแล้วนะขนได้สะดวกสบายมากขึ้นนะโอเคช่วยกันขนช่วยกันตัดนะครับตอนนี้
เย้
โอ้ผลิตไม้ไม่ทันว่ะโอ้ช้าเกินโอ้
เออเรื่อยๆหน่อยเดี๋ยววะ เป็นโรค
มาพัดหน้าแม่ง ฮะ
<laughs> ใกล้จะหมดแล้วแบ็คข้างหน้ามึงเหลือสี่ท่อนละแต่มึงไปดูข้างหลังดิ
โอ้โห
<laughs> โอ้ยโอ้
เป็นอะไร
ยงอม <laughs> เอาแล้วเราตัดไม้จนมืดค่ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปนอนพักผ่อนกันนะเข้าสู่วันที่แปดกันนะครับไปกันเลยโอเคเข้าสู่วันที่แปดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่เตือนพี่
โอเคลอง
ซึ่งเรานั้นต้องทำแปลงให้เสร็จนะครับ
เพราะว่าฟันเราอะต้องการแปลง
ใช่เฮ้ยเอาว่ะตื่นเช้าเข้ามาน้องชายกูวิ่งเข้าป่าสุดจัดโคงละเมอหน้าดูเลยตั้งแต่เมื่อคืนอะ
เมื่อคืนผมไม่ได้นอนเลยผมมาทำทั้งคืน
เฮ้ยเอาว่ะส่วนพี่ตังก็มารดน้ำต้นไม้นะครับตื่นเช้าขึ้นมานะครับ
พี่ทำอะไร
พี่เดินชมคนอื่นส่วนพี่ไออยู่ในเล้าไก่นะกำลังทำการเก็บขี้ไก่นะครับ
เก็บไข่
ขี้
เก็บขี้
ทำการทำความสะอาดเล้าไก่ให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาให้แม่ไก่อารมณ์ดีแล้วฟักไข่ออกมาเยอะๆนั่นเองนะ
ทำทำยังไงนะ
เก็บขี้
เก็บขี้
<laughs> ดูเหมือนว่าแปลงผักของเรานะบางต้นมันจะไม่เจริญเติบโตแล้วบางต้นเก็บได้ครั้งเดียวนะครับนี่นะอันนี้คือเก็บได้ครั้งเดียวนะก็ต้องรีมูฟออกไปนะครับไม่โตเลยนะแล้วก็มีต้นนี้นะครับที่ไม่โตเหมือนกัน โอเคถึงเวลาเก็บเกี่ยวสับปะรดกับแตงโมนะครับคือบางต้นมันสามารถเก็บได้หลายรอบนะบางต้นคือเก็บได้รอบเดียวนะแล้วก็เหี่ยวเลยนะครับถ้าต้นไหนเหี่ยวแล้วก็จะไม่โตแล้วนะครับก็ทำการถอนออกได้เลยนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะถอนออกไปเลยนะครับแบบนี้เอาล่ะหลังจากนี้เราจะปลูกเป็น watermelon แทนนะครับก็ใส่เข้าไปนะก็เพิ่มเข้ามาตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบหกบวกสิบหกได้เท่าไหร่
พี่บอกว่าจะหกได้ห้าสิบ
เรามีทั้งหมดห้าสิบแปลงนะครับตอนนี้นะ
ยี่สิบสี่
แล้วไม่แล้วเชื่อไม่ไม่แก้เลย
ก็ไม่รู้เชื่อไป
สามสิบ
นะ
ก่อนแล้วกัน
สอง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครบอกยี่สิบสี่นะเมื่อกี้ ยี่สิบสี่
ไอ้เหี้ยที่หายละสิบหกคูณสองอะ
สิบหกสองสามสิบสอง
โอ้ใช่ สามสิบสองบวกอีกแถวหนึ่งสี่สามสิบสองบวกสี่
แล้วเราสี่เป็นสามสิบหก
เป็นสามสิบหกเออโอเคฮะ
สามแปด สามแปด
แปลงทั้งหมดที่เราเพิ่มมานะครับก็คือสามสิบแปดแปลงแต่ว่าแปลงหนึ่งจะปลูกนะสามสิบแปด แปลงที่เราเพิ่มมาทั้งหมดนะครับคือสามสิบหกแปลงเออแต่ว่าแต่ละแปลงครับจะสามารถปลูกได้สองต้นนะซึ่งคูณสองไปอีกนะครับสามสิบหกคูณสองอ่ะ ครับหกคูณสองอ่ะ
โอ้แบ็ค
ฮะสามสิบหกคูณสองเป็นอ่าแปดสิบ
แปะ
ร้อยสิบสอง
สามสิบสอง
ทั้งหมดที่เราปลูกได้นะครับก็คือหนึ่งร้อยสิบสองต้นนะครับประมาณนั้นนะ
อุ้ยรถนี่คือรวยดิงั้นน่ะ
อ้าวเรานี่คือรวยสิอ่ะไม่มีใครแก้ให้เลยดิ
มันคือทั้งหมดนะครับคือเจ็ดสิบสองนะโอ้ยเฮียไอเด็กว่ะคือเรียกได้ว่า watermelon นะครับโตไวมากๆนะคือเพิ่งปลูกนะอันนี้คือเพิ่งปลูกซึ่งโตไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคงเก็บเกี่ยวได้สามวันน่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วหรือไม่ก็สองวันครับเอาเราดูเหมือนว่าเราจะมีตะกร้าเพิ่มมาแล้วนะครับก็คือเราจะสามารถตรวจไข่ได้แบบละเอียดขึ้นแล้วนะเดี๋ยวผมจะตรวจไข่นะครับ อ่าโอเคใส่เข้าไปและก็ใส่เข้าไปจากนั้นก็กดตรวจหยิบออกมาผมก็จะมาใส่อีกตะกร้าหนึ่งนะครับมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นแยกได้ง่ายขึ้นนะนะอีกตะกร้าหนึ่งก็จะเป็นตะกร้าที่มีเชื้อส่วนอีกตะกร้าหนึ่งก็จะเป็นตะกร้าที่เอาไปขายประมาณนั้นนะครับอะไรอ่ะกูอยู่กับพี่ตังไม่ได้อะไรเลยวะยืนถือปืนนี่อ่ะโอเคใส่เข้าไปปุ๊บนี่ไงเจอแล้วไข่ที่มีเชื้อนะครับอันนี้ผมจะแยกไว้นะนี่เลยเอาใส่ตะกร้านี้นะครับไข่มีเชื้อนะเอาล่ะเราได้ตรวจไข่ไปทั้งหมดสิบสองฟองนะครับเราเจอไข่มีเชื้อแค่สองฟองนะเฮ้ย เฮ้ยลูกเจี๊ยบมาเอาว่า
เฮ้ย
เฮ้ยไปดูก่อนแล้วได้พี่ไอ้
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วไข่ฟักแล้วไข่ฟักแล้วไข่ที่เราฟักไว้ อี พี ก่อนนะครับมันฟักแล้วนะกลายเป็นลูกเจี๊ยบนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับตามวัยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปฟักต่ออีกสองฟองนะครับนี่คือการขยายพันธุ์นะไม่ต้องซื้อไก่นะครับหลังจากนี้
ฟาร์มไก่ไปดูแออัดเนาะวินเอาฟาร์มเล็กเพิ่มปะแบบเล็กแบบเล็กอะที่มัน
อืมอย่าไปอย่าไปง่ายดิอย่าไปทางง่ายซะแล้ว
ง่ายๆอ่ะ โอเค เพราะมันดูมันดูแออัดมากเลยนะ
<laughs>
อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ย้าย
เออ
มันถึงไก่อะนะ
ทีนี้ผมจะเอาตะกร้าเปล่านะครับที่ไม่ได้ใส่อะไรนะมาเก็บไข่ไก่นะครับตอนนี้ไก่ของเราก็ผลิตไข่เรื่อยๆนะซึ่งวันละ สี่ห้า ฟองอะไรประมาณนี้ครับตอนนี้แรงผลิตกำลังผลิตประมาณนี้นะโอ้พูดเป็นโรงงานเลย เอ้ยเอ้ยอะไรอะ อะไรผมโดนอะไรไอ้เหี้ยกูโดนไก่จิกเออผมผมไปหยิบไข่มันเฮ้ยน้องใจเย็นพี่แค่เอาไปตรวจพี่เอาไปตรวจให้
เออไปตรวจให้
<laughs>
อ๋อโอเคคือไก่มันจิกเรานะครับเราอาจจะต้องระวังหน่อยนะ
ตัวไหนจริงวะกูยิงทิ้งง่ายเลย
เออใจเย็นพี่ใจเย็นมันแค่จิกพี่มันแค่จิกเอาละครับได้ไข่มันทั้งหมดนะครับหกฟองนะครับซึ่งเป็นไข่ที่ยังไม่ได้ตรวจนั่นเองผมก็จะทำแบบนี้นะครับก็คือตะกร้าก็จะแบ่งเป็นแบบนี้เลยไข่ที่ตรวจแล้วไข่ที่ยังไม่ตรวจและไข่ที่ไปขายนะครับประมาณนั้นเลยนะอ่าโอเคจากนั้นมาตรวจนะครับหยิบออกมาใส่ในตะกร้าที่จะไปขายก่อนแบบนี้เราได้ไข่มีเชื้อหนึ่งฟองอ่าประมาณนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในตะกร้านี้อ่าเป็นสามฟองละไข่วางอยู่บนโต๊ะไข่แตกโปะเหลืออยู่สองฟองเอาล่ะไข่ทั้งหมดครับที่มีเชื้อนะสามฟองนะครับหลังจากที่เก็บทั้งเล้าแล้วนะครับโอเคเราจะเอาไข่สามฟองนี้เข้าไปในเล้าเพื่อให้แม่ไก่ฟักให้นะครับ
เอออย่าเนาะเออเออเออ
เอาละทั้งหมดสามฟองนะครับลูกเจี๊ยบก็จะมีเพิ่มอีกสามตัวก็ต้องรอเวลาหน่อยนะครับสักวันสองวันน่าจะฟักนะครับต่อไปเราจะเอา watermelon กับ pineapple ไปขายนะครับเพื่อที่จะเอาเงินนะครับไปซื้อเครื่องเลื่อยเพิ่มเลยนะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับตอนนี้เรามีเงินในกระเป๋าหกสิบเหรียญครับไอ้แบ๊กมึงขี่ทางปกติได้ไหมน้องกูขอร้องละมึงมึงมาตรงนี้มึงมึงต้องการอะไรอ่ะมึงจะไปต่อยังไงอ่ะกูอยากรู้อ่ะอ่ะ
ปกติแล้วพี่เนี่ยปกติที่สุดละ ทางนี้มันมันทางมันมันเพิ่งพังไปพี่ดินเพิ่งถล่ม
ไอ้สัตว์ถล่มของจริงอะไปเลยไปเลยจอดเลยจอดเลยครับพี่โอ้โหเอาวะ
โอเคโอ้ยพนักงานเหรอครับเนี่ย
เอาล่ะมาถึง hardware store แล้วนะครับเราจะขายกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะรอบนี้ pineapple ลูกสามสิบเหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วก็ watermelon นะครับเราได้มาสองร้อยนะจากนั้นสองร้อยนี้เราจะซื้อเครื่องเลื่อยนะครับใช้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะได้เครื่องเลื่อยมาเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะครับทีนี้เราเอาไปเลื่อยไม้กันต่อเลย อ่ะ
เอาขึ้นพี่เร็วๆอ่ะขอบคุณมาก
เลื่อยเลื่อยเลย
เอ
ไปเลยไปเลยไป้เลยไปเลย
ย
เลยพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ย ไอ้ยิงมันยิงยิง
เรือกระสุนไม่มีแล้วตอนนี้มันไม่ซื้อกระสุนอะไรกันเลยพวกเนี้ย
งั้นเราเดี๋ยวเราไปซื้อเองไงถ้ามันไม่จอดอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อเอง
แวะแวะแวะจอจอจอ จอก่อนที่เงินเราจะหาย
เงินรวมเว้ยเงินรวม
ก่อนเงินเราจะหายไปหมดทั้งกระเป๋าเว้ย
โอเคพี่
คือโดนแฮ็กโดนแฮ็กกระเป๋าอะ
เอ้ยเอ้ย
เอาเอาเอา
ไปแล้วจ้า
เอาล่ะหลังจากที่เราเติมน้ำมันไปเสร็จเรียบร้อยครับเงินเราก็แทบหมดเกลี้ยงเลยนะหลังนี้เราต้องทำทุนจากสิ่งที่มีอยู่เท่านั้นนะครับ เขาคุยอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> อ่า
เอาต่อแล้วเหรอ
ไอ้แม็กมึงขับอะไรวะเนี่ยอันรอบนี้
เดินเดียว
ก็ปกตินะพี่
เหี้ยจริง เหี้ยรอบนี้
ดูจะถือดึงแล้ว
ปกติ แม่งเอ้ยใครมาเอาไม้ไว้ตรงนี้วะ
ใครให้มึงขับเนี่ย
เดินไม่ได้พี่ไปไม่ได้
เอาละครับความชิบหายของการขับรถครั้งนี้ก็ได้เริ่มขึ้นครับ ไอสัตว์เอ้ยชีวิตเอาออกยังไงก่อนเถอะ
อ่ะเราเอานั้นออกพี่เอานั้นออกเอานั้นออก
มันก็
เอางี้ดีกว่าพี่ผมไปในฟางก่อนนะเพราะพี่แก้เลย
เออใกล้จะออกแล้วใกล้จะออกแล้วพี่ชนได้ไหมพี่ชนได้ไหมชนชนชนเออได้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 
อ่าลองชนนี่เออสวยพี่สวย
พี่ไปเอาพ่วงก่อน
ไปเดี๋ยวเอาพ่วงกลับพี่
โอ้ยกูเหนื่อย
ไปตัวป่า